ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทาน นะครับตั้งสมณศักดิ์ นะครับให้พระครูวิสุทธิธรรมพิพัฒน์ หลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
ท่านนี่เราไปบอกข้อมูลแล้ว
หนองบัวแดงเขตหนึ่งเป็นพระครู แต่ก่อนนั้นเล่าเป็นเจ้าอธิการเป็นเจ้าคณะตำบล หลังจากนี้เราก็ได้เป็นพระครูแล้วนะครับก็เป็นพระครูไหม
บ่แม่น
เป็นพระ นะครับคุณครู ที่ท่านจะ เป็นผู้ที่จะอ่านพระบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าพระราชทาน ตั้งสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรท่านพระครูวิสุทธิธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะตำบลหนองบัวแดงเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดบ้านโนนสะอาดโดยคุณวาสนาสูงชัยภูมิครับในโอกาสวันนี้เรียนเชิญท่านประกอบพิธีครับเรียนเชิญครับ
พระบรมราชโองการให้เจ้าอธิการทินการวัดบ้านโนนสะอาดจังหวัดชัยภูมิเป็นพระครูวิสุทธิธรรมวิพัฒน์ ขอพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนาเป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่สามธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่แปดในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงหมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ตั้งพระครูสัญญาบัตร นะครับของท่านพระครู วิสุทธิ์
ปโม ตติสุนา สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน สุโน
ครับเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ ครับขอบคุณท่านนะครับ
ครับพิธีหดสงฆ์ครับหดสงฆ์ ครับ สงฆ์น้ำพระครูครับ
โชเฟอร์หลวงพ่อ